อันนห่นได้เป็นกาตาล่อค่ะอ๋อไพภายก็ติดหูจักอยู่ค่ะเนาะเปลี่ยนตีตะกิดเลยค่ะอ๋อนำมาแห้งหนาเลยผลตกนำหนาเลยมันไล่เปลี่ยนเช่นไหนค่ะอ๋อตะเลียวปางเลงมาดีตั้งไต่เอาค่ะอันไล่คันอยู่มันเหลือวนมันเปลี่ยนถงขี่กลุ่มค่ะเนาะขี่กลุ่มได้น้ำน้ำแต่นน้ำวาค่ะอ๋อปอกอันตั้งว่าเก็ียยาวเปร้ยยาวบอกในซ้ำมันตุกเปลี่ยนสองสามวันทับกันเนี่ยเลยขี่กลุ่มกว่าเข้นนำมาตีตีค่ะอ๋อดูย ขีกลุ่มนติเฮจื่อขาหนอนายกีบยาวขาออกีบไวเมื่อว่าเมื่อซื้นคะหนออันในายกีบยาวก็ยังป่นอยู่เจ้าไหนคะหนอติเฮจื่อขขาเดี๋ยวผีแสียงคาลานี่มันจังผีเสียงแล้วคะหนอย่้วก็แรงยืนเขาว่าผลซ้ำติดตกแทงในขาวว่าติเฮจื่อคะหนอเพลือข้าซ้ำหากินหยาบเนะหากินจอมวานคะเน่ขี้กลุ่มทงขี้กลุ่มเจ้าไหนก็น้ำแต้น้ำว่าเจ้าไหนแต่ จังเฮ็ดซื่อค่ะเนาะดูคข่าขันใจอันว่าในเด่ในปีในค่ายอยู่เนาะเออตีเฮ็ดซื่อค่ะเนาะในเป็นมาเอารู้เนาะมันจังเฮ็ดซื่อคะ่ะมีเฮาเป็ี่นก็อยู่กี่ก็ไมใจเปิ้นว่าเป็นซ้อมอยู่เนาะมันจังเฮ็ดซื่อคะ่ะเออตัวลูกว่าไปว่ามาผลซ้ำตกมาแทงเอวะ่ะอือขินผลในแต่เมื่อไหลเด็ดสุดเชียงค่ะเนาะผลในก่อนเนาะเพราะว่ามาก็มะนำหน้าปุ่นติเพราะว่ามาเนี่ยก็มะหิริษณำพอนไหลเฮียงค่ะเนาะ เมื่อขิงแฮงนั่นเออตะเหลียวลายเงินมูลิวตะเขาฟ้ามาว่าปู่อแทงสองสามวันในพลไสติดตุกแหงหรือแทงเขาอะที่เฮตสอค่ะเนาะมันจังเฮ้สค่ะใ,ใจว่าตีเมืองเฮ้าเมืองเหลียวกุตีเมืองเปิดในแค้นนะหรือเฮ้าค่ะเนาะเปิดซ้ำแค้นอาาาาันไหนหยาบหรือขาวขาวแต่มอกันไนกุยตีจังเฮตสอมันก็เปลี่ยนมาเย้าไหนเนาะ